สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดถ้ำเขาอีโต้หรือว่า วัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคนนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อุโบสถนะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่เป็นองค์พระประธานประดิษฐานอยู่ในอุโบสถนะครับสำหรับช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปที่วิหารของหลวงปู่เคนหรือว่าถ้ำหลวงปู่เคนอ่ะช่วงนี้ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมและเพื่อนๆมา อาอยู่ที่ วัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ต้องการท่องเที่ยวตามวัดตามป่าตามเขาถ้ามาที่นี่เราบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ทั้งทำบุญได้ทั้งความสุขได้ทั้งกราบพระซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคตะวันออกนะครับ หลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาหลวงปู่เคนนี้โด่งดังทางไทรค้าขายนะครับ เรื่องไทรนี่ต้องยกให้หลวงปู่เคนนะครับ ใครได้ไทรไปบูชาแล้วทำมาค้าขายนี่เงินทองไหลมาเทมา จนถึงทุกวันนี้ยังโด่งดังอยู่เช่นเดิมนะครับ สำหรับเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลสำหรับใครที่ต้องการอยากได้นะครับก็มาเช่าบูชาที่ท่านเจ้าวาดนะครับที่วัด อของหลวงปู่เคนนี้นะครับวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ สำหรับวัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้ก็มีมานานมากเลยนะครับวัดนี้มีมานานมากเก่าแก่นะครับก็หลายเกจิอาจารย์แล้วนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนสำหรับผู้ชมที่ ท่องเที่ยวตามวัดไปทำบุญตามวัดไปไหว้พระตามวัดเราเชื่อเหลือเกินว่าถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ เราก็จะไปที่ วิหารถ้ำหลวงปู่เคนนะครับ ยังไงก็ช่วยกันติดตามให้จบคลิปนะครับสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรมากราบไหว้ขอพรกับ หลวงปู่เคนนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปที่ถ้ำคูหาของหลวงปู่เคนนะครับแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาอย่างไม่ขาดสายนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เนืองแน่นแต่ก็ไม่ขาดสาย เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณถ้ำของหลวงปู่เคนเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ เรามาติดตามและมาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ แล้วก็สำหรับบริเวณตรงหลวงปู่เคนตรงนี้ ก็ค่อนข้างจะมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศทึมมากนะครับ เราก็ ถือว่าเป็นการเผยแผ่ช่วยเหลือวัดช่วยเหลือพระศาสนาของเราเพราะว่าเราเป็นคนพุทธเรานับถือพุทธเราก็ต้องดูแลและช่วยกันนะครับ อย่างน้อยๆเราก็คิดว่าเรามาช่วยกันทนุบำรุงดูแลพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ณัฐก็เป็นผู้บรรยายเช่นเคยอาจารย์หญิงก็เป็นผู้เผยแผ่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ เวลาถ่ายทำนี้อาจารย์หญิงเป็นคนถ่ายทำเองผมอาจารย์ณัฐก็เป็นผู้บรรยายนะครับอ่ะ ถือว่าช่วยกันช่วยกันบำรุงวัดดูแลรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ ครับตามปกติแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว อาจารย์หญิงผมอาจารย์ณัฐเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มีพื้นฐานจากการชอบทำบุญตามวัดนะครับชอบทำบุญตามวัด แล้วก็เป็นหมอดูโหราศาสตร์ใครดวงแย่ใครดวงไม่ดีใครมีปัญหาอะไรแบบไหนอ่ะมาหาเราเราก็จะดูดวงให้แล้วแก้ปัญหาชีวิตให้ท่านก็ไปพบกับความสว่างของชีวิตนะครับเพราะว่าเราดูดวงทางโหราศาสตร์นะครับ แล้วก็ทางจิตสัมผัสทั้งสองอย่างสามอย่างเราก็ดูทั้งหมดทั้งแก้ทั้งอะไรต่างๆทั้งหมด ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก ห้า เก้า สาม หก สอง ติดต่อมาได้เลยนะครับเรายินดีให้การแนะนำนะครับ สำหรับหลวงปู่เคนนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคตะวันออกของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ในยุคที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นี่โอ้โหลูกศิษย์นี่แน่นวัดเลยนะครับแต่ละวันแต่ละวันนี่ไม่ต้องพูดถึง มีแต่ผู้คนหลามไหลเข้ามาในวัดนะครับเพราะว่าบารมีจริงๆของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็หลวงปู่ มรณภาพลงนะครับ แต่ชื่อเสียงของหลวงปู่นี้ก็ยังโด่งดังอยู่เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าหลวงปู่เคนนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นนี้ในยุคนั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับจนมาถึงบัดนี้ก็ยังดังอยู่นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็เป็นผู้ถ่ายทำอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยายนะครับก็ต้องพูดคุยกันไปอะไรกันไปอย่างน้อยๆเราก็เล่าเรื่องให้ฟังนะครับเพราะว่าหลวงปู่เคนนี่ก็มีรูปเหมือนเป็นรูปเหมือนอยู่อยู่ตรงนี้นะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ถ้ำคูหาของหลวงปู่ตรงนี้นะครับเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมากราบมาไหว้มาปิดทองมาบนบานศาลกล่าวหรือว่ามาขอพรก็มากันที่ตรงนี้นะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็มีอดีตพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งหลวงปู่พันธ์นะครับก็อยู่ในโรงนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมชมไทรนี่คือไทรยักษ์ของหลวงปู่เคนนะครับ เพราะว่าไทรนี้ก็เป็นไทรเมตตามหานิยมไทรค้าขายไทรดักเงินดักทองไทรเรียกเงินเรียกทองเข้าไทรทำการค้าการขายถ้าใครมีไทรของหลวงปู่เคนไม่จนแน่นอนนะครับ มีไทรของหลวงปู่เคนนี่เงินทองจะไม่ขาดมือขาดไม้เลยนะครับ แหม เราก็ถือว่าโชคดีจริงๆเรามานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ครั้งนี้เราได้เหรียญของหลวงปู่เคนโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรูปไข่ถ้าใครได้เหรียญนี้ไปเราบอกได้เลยว่าคนนั้นโชคดีที่สุดแต่ที่แน่ๆผมอาจารย์นัทกับอาจารย์หญิงนี่โชคดีแน่เลยนะครับเพราะว่าได้เหรียญรุ่นเสาห้ารุ่นนี้ดีมากนะครับ เราก็ขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ นะครับให้กับพี่น้องสาธุชนหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดไปทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสนะครับถ้าท่านเลื่อนผ่านมาเจอในคลิปของเรานี้ก็ติดตามมาได้เลยนะครับ วัดถ้ำเขาอีโต้นะครับจังหวัดปราจีนบุรี สะดวกสบายถนนหนทางนี้สะดวกสบายเลยนะครับวิ่งรถเข้าถึงในวัดจอดรถสบายสถานที่กว้างขวางนะครับ ไปไหว้พระในอุโบสถเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไป กราบขอพร กับหลวงปู่เคนนะครับที่อยู่ในถ้ำคูหาสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีความสนใจถ้ามีโอกาสก็เดินทางมานะครับ บริเวณสถานที่ของวัดนี้นะครับกว้างขวางพอสมควร แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับ เป็นธรรมชาติอย่างมากเลยแล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชม สำหรับเพื่อนๆคนใดที่มีความสนใจก็มานะครับหรือว่าจะติดตามเข้าไปในช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษติดตามเข้าไปที่ Nasiri Temple นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทด้วยนะครับพวกเราทั้งสองคนจะได้มีความพยายามมุมานะ นะครับมีกำลังใจที่จะเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไปเราทำเพื่อวัดเราทำเพื่อพระศาสนานะครับในเรื่องนี้ แล้วก็สำหรับวัดไหนที่ต้องการอยากให้วัดมีชื่อเสียงต้องการให้เกิดบารมีให้มีผู้คนรู้จักก็ติดต่อพวกเรามานะครับเราก็จะช่วยนำเสนอเป็นการเผยแผ่ให้อย่างน้อยๆบุญและกุศล วันหนึ่งก็จะเกิดมีผู้คนในวัดขึ้นมานะครับ เพราะว่าวัดแต่ละวัดก็ต้องมีรายได้มีรายจ่ายรายใช้รายจ่ายเหมือนกันนะครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟทนุบำรุงอะไรต่างๆทั้งหมดในวัด อย่างน้อยๆก็ได้แรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนเข้าไปทำบุญกันแล้ว วัดก็จะได้ตรงนี้นะครับมิฉะนั้น เราช่วยกันนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ วัดออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์นะครับ ปางป่าเลไลประดิษฐานอยู่ในวิหารโบราณตรงนี้นะครับ วิหารตรงนี้เป็นวิหารโบราณจริงๆเลยนะครับ หลังคาสูงลิบลิ่วเลยนะครับ พระพุทธองค์ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ก็ซึ่งเรียกว่าปางป่าเลไลนะครับเราก็อยากจะขอชวนเชิญนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่ ชอบเยี่ยมชมวัดเก่าๆวัดโบราณหรือว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นของเก่าๆของโบราณก็มาที่นี่เลยนะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์นะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ก็ ติดตามชมกันไปจนกว่าจะจบคลิปนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปวัดอื่นต่อไปนะครับ บางสถานที่เราก็อาจจะมาซ้ำกันสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนะครับบางสถานที่ก็อาจจะเป็นครั้งเดียว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์และเวลานะครับ ถ้าวัดตรงไหนที่รู้สึกว่า ค่อนข้างจะห่างไกลเราก็จะพยายามนะครับพยายามย้ำเพื่อให้พี่น้องสาธุชนได้ไปเจอคลิปของพวกเราและจะได้ติดตามมาทำบุญกันที่วัดนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับยังไงก็อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทก็ขอฝากเพื่อนๆและผู้ชมไว้ด้วยนะครับเวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างบุญทำกุศลกันไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าคนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะครับ สำหรับช่วงนี้มาถึงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ